สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณกำลังรับชม WITCHES Studio นะครับ วันนี้เราจะมาแนะแนวเรื่องความแตกต่างระหว่างหน้าผู้หญิงและหน้าผู้ชายนะครับผม นะ จากที่ผมร่างมาให้ดู อันนี้คือร่างเฉยๆนะ คือความแตกต่างของผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย ผมขออธิบายผู้ชายก่อนละกัน ผู้ชายเนี่ยมีโครงหน้ายาวเล็กน้อย ตาจะเรียวเล็ก และ อยู่ฝั่งตรงด้านบน มีสันจมูกและมีปากที่ใหญ่ นะครับผม ผู้ชายจะมีสันจมูกคือบริเวณนี้ อันนี้คือมันมีเส้นคาบนะครับ ประมาณนี้ อ่า ถ้าเป็นผู้ชายจะมีสันจมูก โอเค แล้วผู้หญิง ผู้หญิงใบหน้าจะ เอ่อ ใบหน้าจะเล็ก มีปริมาณผมมาก ดวงตาโต จุด ทุย จมูกเป็นจุดเล็กๆ และปากเล็กนะครับผม ก็จะประมาณนี้ แต่ไม่มี ไม่มีสันจมูกนะ ลองสังเกตดู บริเวณนี้จะไม่มี อาจจะมีก็ได้ถ้าเป็นแบบว่าผู้หญิงกล้ามอะไรอย่างนี้ อาจจะมีสันจมูกขึ้นมา แต่อันนี้เป็นพวกโมเอะโมเอะ ไม่ ไม่นิยมใส่สันจมูกนะครับผม อ่า ต่อไปคือเราจะมาบอกเรื่องตำแหน่งของตา ใช่ไหม ความแตกต่าง อ่ะ เดี๋ยวผมจะวาดสเกลมันให้ดู อืม อย่าง ผู้ชายเนี่ย สเกลมันจะอยู่แค่ตรงนี้ อืม สเกลตา นี่ แต่ของผู้หญิงเห็นไหม มันจะต่างกัน คือผู้หญิงเนี่ยต้องใช้ประมาณ นี้ อ่า เห็นไหม สเกล คือ จะว่าไงดีอะ เป็นผู้ชายอะ ดวงตาจะเล็กกว่าผู้หญิง ใช่ บ่งบอกถึงความเป็น เอ่อ แมนขึ้น อ่า ผู้ชายตำแหน่งของคิ้วจะต่ำ ของผู้หญิงตำแหน่งจะคิ้วจะ จะ สูงกว่า อ่า ใช่แล้ว จะสูงกว่า ใช่ไหม ผู้ชายถ้าเป็นผู้ชายเย็นๆน่ะ หางคิ้วจะตก แต่ถ้าเป็นผู้ชายแบบว่าค่อนข้างดุดันหางคิ้วจะ จะเสยขึ้นนิดนึง ใช่ อันนี้ผู้หญิงก็ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ตำแหน่งของจมูกจะอยู่ใกล้เคียงกันนะครับ แต่อันนี้คือผู้ชาย ผมจะว่าไง คือลักษณะของผู้ชายเนี่ย เป็นผู้ชายที่ตัวสูงกว่าไง ผมปรับ layer ของผู้หญิงให้มัน ให้มันต่ำ ให้มันสูงเท่าๆกันจะได้ดูง่ายๆ อ่ะ ประมาณนี้ เห็นไหมครับว่าตำแหน่งจมูกจะใกล้เคียงกันมาก นี่ จะประมาณนี้ใกล้เคียงกัน คือใกล้เคียงกันมากครับ แล้วก็จุดสำคัญคือผู้หญิงนะครับ ในลักษณะของโมเอะ character อย่างเงี้ย เอ่อ ดวงตาจะใหญ่กว่าของผู้ชาย แต่ทำไมใช่ไหมว่าทำไมเอ่อจมูกเนี่ย มันต้องอยู่ต่ำกว่าตรงผู้ชายนิดหน่อยนะ เพราะว่า ตำแหน่งของจมูกอะ เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นคางสั้นใช่ไหมไม่ได้คางยาวแบบผู้ชาย ผู้ชายจะเป็นลักษณะของคางยาว อ่า จะเป็นลักษณะของคางยาว ผู้หญิงเนี่ยจะเป็นลักษณะของคางสั้น อ่า ตำแหน่งของจมูกเลยจะตกลงมาต่ำกว่าละตำแหน่งของผู้ชาย แต่ยังลืมนะครับว่ามันใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงจนเกือบจะจะอันเดียวกันเลย นี่ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ อ่า แล้วก็จุดสำคัญนะครับผมคือ ผู้ชายเนี่ย ลองซูมเข้าไปที่ตา ผู้ชายเนี่ยหางตาจะตกนะครับผมไม่ไม่ได้หางตาขึ้น ถ้าเป็นพวก เอ่อเคะอะไรอย่างนี้ก็ก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเป็นผู้ชายเมะหรือว่าเป็นคุณลุงใจดีใจดีหน่อยอย่างนี้ หางตาก็จะตกจะจะแสดงถึงความ ความใจดีนะครับ คือมันจะบอกลักษณะอุปนิสัยของตัวละครที่เราวาดได้ด้วยนะครับ ในเรื่องของคิ้วหางตาอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เมื่อเอาภาพสองภาพมาเทียบกันใช่ไหมจะเห็นความต่างอย่างเห็นได้ชัดเลย นะครับ ถ้าเอาภาพอย่างเงี้ยมาเทียบกันคือจะเห็นความต่างระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายยังเห็นได้ชัด เพราะว่าผู้หญิงผู้ชายเนี่ยจะมีความเออบริเวณคางเนี่ยจะเหลี่ยมนะครับผม และหลายคนที่วาดวาดผู้ชายจะเป็นคางอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ก็ได้ อย่างเงี้ยถ้าทำอย่างเงี้ยคุณอะไรคือที่คุณสังเกตได้ครับ คือน่าจะดูเด็กลงใช่ไหมใช่ มันจะเหมือนแบบพวก พวกเคะไปเลยอะ ถ้าคุณจะวาดเมะอะไรอย่างงี้ก็ขอแนะนำนะครับผมว่าให้เป็นคาง คางเหลี่ยมๆดีกว่านะ ถ้าจะวาดคางแหลมอะควรจะเป็นพวกผู้หญิงอ่าอย่างนั้นครับผม นะครับสำหรับวันนี้ก็ เรื่องความแตกต่างของใบหน้าที่มาแนะแนวกันวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม part หน้าผมว่าผมจะทำเป็นเอ่อแป๊บนึงนะ ผมว่าผมอยากทำเป็น น่าจะเป็นความแตกต่างของหน้าอกผู้ชายแล้วก็หน้าอกผู้หญิงนะครับผม แต่ทุกท่านที่ดูอยู่นะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ครับว่าอยากให้สอนอะไร ถ้าทีมงานสามารถนำมาแนะแนวหรือว่านำมาสอนได้จะ จะเอ่อจะเอามาสอนแล้วก็ทำให้ดีให้มากที่สุดนะครับผม อย่าลืมนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับผมแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เออแล้วก็ถ้าคอมเมนต์นะครับว่าอยากให้สอนอะไร หรือว่าอยากให้วาดอะไรให้ดูอย่างเงี้ยคอมเมนต์มาได้เลยครับว่าเราจะดีใจมากเลยครับสำหรับวันนี้ WITCHES Studio กับทีมงานแล้วก็ผมนะครับผมขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย